มาต่อทางด้านของนบขนะคะได้พิจารณามาตรการช่วยเหลือชาวนาที่กำลังเดือดร้อนอย่างหนักนะคะจากปัญหาราคาข้าวตกต่ำนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบข ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะกรมการค้าภายในนั้นจะเสนอมาตรการช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวที่กำลังเผชิญปัญหาราคาตกต่ำเช่นมาตรการส่งเสริมเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาตรการประกันภัยข้าวนาปีมาตรการชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้ปลูกข้าวนาปรังรวมทั้งเร่งเจรจาขยายตลาดส่งออกข้าวกับจีนซาอุดิอาระเบียญี่ปุ่นเพื่อช่วยดันราคาข้าวให้สูงขึ้น ทางด้านนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยบอกว่าขณะนี้ชาวนากำลังเดือดร้อนอย่างหนักจากราคาข้าวเปลือกตกต่ำขายได้ต่ำกว่าทุนเพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลผลิตข้าวนาปรังออกมากอีกทั้งอินเดียกลับมาส่งออกและประเทศผู้นำเข้าก็ลดนำเข้าลงเช่นอินโดนีเซียที่ผลผลิตในประเทศมีเพียงพอจึงเรียกร้องภาครัฐเร่งหาทางช่วยเหลือโดยด่วนโดยราคาข้าวเปลือกที่ชาวนาพอรับได้อยู่ที่ตันละ แปดพัน บาทจากปัจจุบันราคาข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณตันละ ห้าพัน บาทค่ะ